พอน้องๆได้แชมป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันดีใจกว่าได้เองอีก <laughs> รู้สึกภูมิใจมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังอยากลองทำอีก
การคว้าแชมป์ในฐานะนักกีฬานั้นถือว่าเป็นเรื่องยากอยู่แล้ว เพราะถ้าหากไม่ตั้งใจฝึกซ้อม และได้รับคำสอนที่ดีจากโค้ช ก็คงจะทำให้ไปไม่ถึงฝั่งฝัน แต่ทว่าการประสบความสำเร็จในฐานะผู้ฝึกสอนนั้นยากยิ่งกว่า เพราะสำหรับตัวโค้ชนั้นทำได้เพียงแค่ให้คำชี้แนะ และให้นักกีฬานำไปปรับใช้ อีกทั้งยังไม่สามารถควบคุมเกมการแข่งขันได้อีกด้วย เบื้องหลังผลงาน หนึ่งเหรียญทอง หนึ่งเหรียญเงิน และ หนึ่งเหรียญทองแดงของทีมนักตบลูกเด้งสาวไทย ในการแข่งขันกีฬาอาเซียนสกูลเกมในครั้งนี้ ส่วนหนึ่งต้องยกความดีความชอบให้กับปาล์มหรือปิยพรปานนาค นักกีฬาเทเบิลเทนนิสสาวทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งผ่านการรับใช้ชาติในซีเกมมาแล้วถึง สอง สมัยล่าสุด และยังอยู่ในชุดที่คว้าเหรียญเงินในประเภททีมหญิงที่สิงคโปร์เมื่อปีที่ผ่านมา ที่ได้รับโอกาสครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต กับบทบาทการเป็นผู้ฝึกสอน ให้กับทีมนักเรียนสาวไทยเป็นครั้งแรก โดยเจ้าตัวยอมรับว่าไม่เคยคาดคิดมาก่อน ว่าจะได้ทำหน้าที่ในตรงนี้ เพราะไม่เคยฝันที่อยากจะเป็น แต่ก็ได้นำประสบการณ์จากที่เคยแข่งขันในรายการต่างๆ มามอบให้แก่เด็กๆ ในการแข่งขันคราวนี้
แตกต่างมากเลยค่ะ เหมือนกับถ้าเราเล่นเองอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เราก็จะคิดวางแผนของตัวเอง ก็คือเราก็จะมีการฝึกซ้อมของตัวเองก็คือคิดของของเราไป แต่อันเนี้ยเรามาเป็นโค้ชเราต้องดูนักกีฬาทุกคน รวมทั้งคนที่ไม่ได้ลง หรือไม่คนที่ได้ลง เราต้องวางแผนว่าจะเอาใครลง แล้วก็แต่ละคนต้องตียังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องแบบวางแผนทั้งหมด ก็ก็ปวดหัวเหมือนกัน น้องๆแต่ละคนก็มีฝีมือกันอยู่แล้ว แต่ว่าคือเด็กๆมารวมตัวกันหลายๆคนบางทีก็เฮลเฮลแบบเล่นๆสนุกสนานกันไปหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะพยายามดูแลเรื่องการนอน การกิน แล้วก็ระเบียบวินัย การเตรียมพร้อมของร่างกายอะไรเงี้ยจิตใจมากกว่า
สำหรับปาล์มนั้นเคยคว้าเหรียญทองในกีฬาอาเซียนสกูลเกมมาแล้วในการแข่งขันครั้งแรกที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเจ้าภาพ แต่เจ้าตัวยอมรับอย่างเต็มปากว่าความรู้สึกที่ได้แชมป์ในฐานะโค้ชกับนักกีฬานั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งการคว้ารางวัลในฐานะโค้ชนั้นน่าภูมิใจมากยิ่งกว่า
เหมือนว่าปกติเราได้แชมป์ ตัวเราเองอะนะคะ ก็เหมือนกับเราก็ดีใจที่เราทำได้ แต่อันเนี้ยเหมือนเราแบบเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องแบบเขาประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะ เราอาจจะไม่ได้รับเหรียญแต่ว่าคือแบบมันเราก็รู้ในใจว่าเออเราทำได้อะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถช่วยน้องๆได้
แม้จะเริ่มติดใจกับการทำหน้าที่ผู้ฝึกสอน แต่เจ้าตัวยอมรับว่ายังไม่คิดที่จะวางมือแต่อย่างใด และยังอยากที่จะรับใช้ชาติในฐานะนักกีฬาในซีเกมปีหน้า และจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อคว้าเหรียญรางวัลมาฝากแฟนๆชาวไทยให้ได้